Shit.
ทำอะไรอ่ะ
ว่าอะไรนะ
มามานี่มานี่มานี่ที่เราอะ เรานี่ร้ายไม่เบานะง่ายๆกี่คนแล้วเนี่ย
ไม่ โอ้ร้อง ตลก
เพื่อนกี่คนละอ่ะคุยกันตรง
คือยังไง
ๆเพื่อนกี่คนละ
หมายถึงเพื่อนยังไงอะ
ก็เพื่อนอ่ะ
ก็เพื่อนก็มีแค่เบฟนี่ไง
อือหือเหรอแล้วแล้วแล้วอะไรนะ
เออไม่ไม่แต่น้ำผึ้งไม่ คนอื่นน่ะไม่ได้สนิทด้วยถึงขั้นเรียกเบฟนะ เรียกเบฟมีสองคน ก็มีเบฟกับสนุกกี้ยาจกอะ นอกนั้นที่โอเวอร์บีซีก็ไปพากันจกปูนเฉย
เหรอ แต่ดูจากทรงมันน่าจะคิดกว่าเพื่อนนะเห็น
กระเป๋าอะไรคะ
เห็นมีแบบว่าออกเวรด้วยอะไรด้วย
ๆก็
เฮ้ยเห็นว่ามันเปลี่ยนทรงผมตามเยอะเลยนะ
หกเจ็ดสี่ฮะเสียงคุ้นๆ
เราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเข้าใจแบบนั้น
เผาๆหน่อย เออ
เมื่อกี้หมอชนรถคุณดีนะหนูเอามาให้
นี่ไม่ได้คิดอะไร อะถ้าคิดเขาก็อันนั้นแล้วดิถูกปะ
นี่คือเราจะลันลาเหรอ
คือยังไงแล้วล่ะ
เป็นผู้หญิงลันลาเหรอ
เรียบร้อยค่ะขอโทษ
ไม่ใช่ก็มีก็อะอย่างเบฟเบฟก็ไม่ใช่จะมาอยู่ด้วยได้ตลอดเวลาเบฟก็มีแบบแซบของเบฟ
อ้าว
แล้วแล้วถ้าน้ำผึ้งเหงาอ่ะน้ำผึ้งอยากแบบอยากมีเพื่อนจกปูนเล่นบ้าง
กูผิดเหรอเนี่ย
เบฟก็ไม่ว่างให้อยู่ดีเบฟก็พาสาวไปนู่นนั่นนี่ นี่ก็ต้องแบบ
โอ้โห
ทำความรู้จักคนไว้ไงอย่างที่สอนเคยสอนอ่ะไม่ดีเหรอก็เป็นคนสอนเองนี่
แต่เราทำเขารู้จักเยอะเกินไปนะ
เยอะไปเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวตัดออกสักสองสามคนก็ได้ไม่เป็นไร
มันทำได้ แต่เราต้องหวังผลประโยชน์เข้าใจไหม
ได้เลยเราต้องยังไงอ่ะ
จำไว้นะง่ายๆอะไรที่มันได้มายากๆอ่ะนั่นแหละมันจะมีค่า
อือฮึ พูดถึงอะไรหมายถึงอะไรนะพูดดีๆนะ
ก็เราควรที่อะไรที่มันจะยากไงเข้าใจไหมคือมัน เราหลอกมันอะเอาให้หมดตัวนะตอนนี้มันทำเราทำเราทำให้มันรักก่อนโอเคไหม
ไม่ใช่นะไม่ได้แนวนั้นเพิ่งแค่ได้ขับรถจกปูนเนี่ยหนีไม่เป็นเฉย
แต่เชื่อเหอะฟังไว้นะน้ำผึ้งไม่คิดแต่คนที่มันขับรถด้วยคิดเชื่อเถอะ
ๆเออ
เชื่อหวยเรื่องดิ
ก็ ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ที่เราเราไม่ถ้าเราไม่ได้ ทำให้เขาไปคิดไปเวนั้นเยอะแยะอะมันก็ไม่ได้เป็นไรหรอก
ก็นี่แหละ
ถูกปะล่ะ
ก็เนี่ยแหละเราก็ทำให้มันคิดไง
ทำให้เขาคิดเพื่ออะไรอ่ะ
หลังจากนั้นเราก็หลอกแดกตังค์มันแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรตังค์ไปหาเองก็ได้ไปตกปลากับเบฟก็ได้แล้วตังค์
เอาตังค์เอาตังค์มาที่สามหมื่นอะรวยอะเอาตังค์มา
ไม่มีติดลบสองพันโดนจับมา
โอ้
ตอนโดนไล่ออกช่างมีตังค์ติดตัวแค่ห้าหมื่นเอง
เอาแล้วหายไปไหนหมด
ใช้หมดแล้วก็ซื้อรถซื้ออะไรหมด
จะมานะ
ไปไหน อืม ดีจริงๆ
เขาจะมองเราเป็นไม่ดีนะเข้าใจไหมเห็นมีลงเห็นผู้ชายลงรูปคงรูปคู่ด้วยเข้าใจปะเนี่ย
ใครลงรูปคู่ถามก่อน
ไอ้ ไอชื่อสโมกอะไรสักอย่าง
แล้วทำไมต้องมาดุยังไม่ได้ลงรูปคู่กับใครสักคนเลยชื่ออะไร
ฮะ นี่กูดูเนี่ย มันไม่ได้ดุแค่บอกไว้แค่นั้นเอง
ก็ดุไปอยู่เมื่อกี้มองไม่ดีอะไรอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือเปล่า
ไม่มันก็จะมองไม่ดีเข้าใจไหม มันคิดว่าคิดว่าเราแบบว่าเป็น ง่ายๆมีหลายใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่หรอกแต่ว่านี่ก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้สนใจไงเขาก็สนใจแค่คนที่สนใจเขาอย่างเบฟอย่างซาร่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนอื่นถ้าไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จักเขาจริงๆจะจัดจะตัดสินอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้จัก
โอเคโอเค
ใช่ไหม
ครับ
อยู่กันแค่นี้ก็แคร์แค่คนที่แคร์เราก็พอ
I don't care
เออ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
แคร์ทำไมเยอะแยะ
แคร์คนที่แคร์เรา
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ลิ้นก็เป็นลิ้นสิหรือว่าอยากจะแลกลิ้นล่ะ
แคร์
โอ้โห
เออสักทีดีมั้ง
แซ่บมาก
ทำไมอ่ะเป็นไรกัน
ๆเปล่า
มีอะไรพูดมาสิเพื่อนกันไม่ใช่เหรอพูดมาสิ
ก็แค่เตือนเฉย
เตือนเรื่องอะไร
ๆอะไรนะ
บอกสิเดี๋ยวจะช่วยเตือน
เตือนไปแล้วแต่มันไม่มีอะไร
อ่ะก็พูดมาสิ
ก็พูดไปแล้วครับ
อ่ะแล้วก็เพื่อนกันไม่ใช่เหรอเราก็เพื่อนกันเนี่ย
ครับ
ก็พูดมาสิ
ก็บอกไปแล้วบอกเว็บไปแล้ว เข้าใจเปล่า
ทำไมอ่ะ เรื่องอะไรน้ำผึ้ง
ก็คือหมายหมายความว่าประมาณว่าอย่าไปสนิทอย่าไปทำให้คนอื่นเขาคิดใช่ไหม Bun Reuang จะพูดแบบนี้ใช่เปล่าคือคือมีเพื่อนเยอะได้แต่ว่าอย่าไปทำให้เขาคนอื่นคิดเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่มองจากข้างนอกเข้ามามันจะดูไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความ ไม่ได้หมายความอย่างนั้นคือทำให้เขาคิดแล้วก็หลอกแค่นั้นเข้าใจไหมแต่ถ้าเบฟอะไม่คิดไม่คิดอะไรอ่ะเข้าใจไหมก็ดีแล้วก็ทำให้เขาคิดแล้วก็หลอกตังค์ซะเป็นไงเป็นความคิดที่ฉลาดไหมซาร่า
ท้อว่ะ
อย่าเห็นแก่เงินได้ปะเขาก็มีวิธีหาเงินแบบอย่างอื่นไหมอ่ะ
เออ อืมไปรับงานองงานเอ็นไง
เขาต้องการคนจริงใจอ่ะเออ
อืม
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อ่ะรู้ไหมอย่าเห็นแก่เงินสิอย่าหน้าเงินรู้ไหมเงินมันหาได้
มันแค่วิธีหาเงิน
คนดีๆแถวนี้มีไหม
อืม
ขอโทษแล้วกันครับ
ไม่ก็คุยกันก็เตือนกันได้อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะแต่ก็ต้องดูการกระทำเขาด้วยว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเข้าใจไหมอืม
ใช่บางทีอาจจะไม่ได้รู้จัก
น้ำผึ้งเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วเขาก็มีเพื่อนบ้างไม่เห็นเป็นไรเลยที่หยิกหย่อยอ่ะมีเพื่อนน่ะผู้หญิงอ่ะเขายังไม่เห็นว่าอะไรกันเลยอ่ะถูกไหมอ่ะ
ใช่
ครับ
เออเป็นเพื่อนกันเราปรึกษาเราเตือนกันได้สิ
ไม่หรอกไม่หรอกครับคือพี่ผมมาคือก็นั่นแหละก็อยากก็แบบผมว่าพี่ผมคือแบบว่าอยากให้แบบว่านี่มากกว่า
ใช่ความอันตรายมันเยอะใช่ครับ
ดูแลตัวเองกันด้วยใช่ครับคือมันอันตรายครับ
คือ
จริงๆ
แล้ว
ก็ก็อยู่มาก่อนไงเข้าใจไหม
ไม่รู้หรอกเขาเราเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรถูกไหม
ถูกครับแซมพูดไป
อันนี้อันนี้ผมก็เข้าใจในมุมพี่ผมนะแต่ผมก็เข้าใจในมุมผู้หญิงแหละแต่ก็นั่นแหละพี่ผมแค่อยากให้ระวังตัวครับจริง
โอ้ย ทั้งเมืองไม่อันตรายเท่านี่ละมั้งเนี่ยเนี่ย
นะ
<laughs> สองคน <laughs> ยืนอยู่เนี่ยอันตรายสุดในเมือง
เออใช่ไหมสองคนนี้มันตัวอันตรายสุดละมั้งเนี่ย
เออ
ผมฉีดวัคซีนมาแล้วครับ
ก่อนจะบอกให้กลัวคนอื่น
ผู้หญิงเขาก็มีวิธีป้องกันตัวเขาเองนะเขาก็ไม่ได้โง่นะหยิกหย่อย
ๆก็รู้อันนี้ก็แค่มา
ก็แค่บอกเฉย
เออ
บอกเฉยมาเตือนเฉยครับพี่ผมแค่มาเตือนเฉย
ก็รู้โอเค
ไม่น้ำผึ้งก็ขอบคุณที่มาบอกแต่ว่าน้ำผึ้งก็รู้ว่าเวลาแบบสายตาคนเขามองมองเข้ามาสิบคนก็สิบอย่างอะมันไม่เป็นไรหรอกให้คนอื่นเขาว่าเขาอะไรเราก็ได้ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆอะ
ใช่ตัวเรารู้ดีว่าเราเป็นคนยังไง
อืม คนรู้จักเราจริงๆก็เนี่ยมีคนที่ยืนอยู่กับเราคุยกับเรา
เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่จำเป็นต้องไปแคร์อะใครจะคิดไงก็ช่างหัวมันสิ
ทุกข์ก็อยู่ด้วยกันสุขก็อยู่ด้วยกัน เออ เออแล้วมาสวดอะไร
ใครจะพูดยังไงก็ช่างหัวมันสิ
อืม
มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันไม่รู้จักตัวเราดีว่าเราเป็นเป็นยังไงอ่ะเข้าใจไหม
ๆก็โดนสวดยาวๆครับผม
อืม มีปากก็พูดไปใช่ไหมแต่ว่ามึงเคยได้กูหรือยังก็ไม่ก็หุบปากซะแค่นั้นแหละ
อืม
อืมฝากบอกพวกนั้นด้วยแหละ
นัวจนมดลูกเคลื่อนยังกล้าเลือกเรียกว่าเพื่อนอีกเหรอฮะ
ก็ดีนะแต่เขาก็เป็นห่วงนะเนี่ยเขาก็มาเตือนอืมเหยื่อก็น่ารักนะเนี่ยเป็นห่วงเพื่อน
อยู่แล้วครับ
ว่าไงเพื่อนว่าไงครับพี่เลิฟ
ไม่เห็นมาเตือนซาร่าแบบนี้บ้างเลยซาร่าก็เพื่อนนะอืม
ก็เคยจะเตือนไงถ้ามีอะไรก็เตือนอยู่แล้วไงซาร่า
นั่นเมื่อกี้ไม่เห็นเรียกเลย
ไม่ต้องห่วงหรอก อ้าวก็ซาร่ายังไม่มีอะไรที่ต้องเตือนไง
เห็นน้ำผึ้งซาร่าชอบชอบแบบว่าคุยคุยแบบว่าเจอใครก็คุยก็ก็อัธยาศัยดีอะแต่งตัวเซ็กซี่ก็ไม่ได้ตั้งใจมันดูเซ็กซี่เองเนาะซาร่าเนาะ
อืมก็คนมันเซ็กซี่คนมันสวยอะเนาะแต่งอะไรมันก็เซ็กซี่อะ
ใช่ไหมเออ มันเซ็กซี่มันออกมันออกมาออกมาทางหน้าตาด้วยดิทำอะไรไม่ได้อะ
ใช่ คนมันจะสวยช่วยไม่ได้นะหยิกหย่อย
ครับ
อืม
นะครับ
ฟังอยู่ปะ
อะไร
เลิกลักเลิกลัก
ได้ยิน
อะไรอะไรอะไร
อะไรเลิกลัก
ฮะ
ฮัลโหล
อะไร
เดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่าห่วงน้ำผึ้งเป็นพิเศษนะไม่เห็นห่วงซาร่าเลยฮะ
เดินหนีทำไม อืม
ฮัลโหล
ก็หูก็ห่วงปกตินะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ห่วงก็ต้องห่วงให้ให้ครบสิห่วงให้ทั่วถึงสิ
เออห่วงก็ต้องห่วงให้ทั่วถึงสิ
อืม
เนี่ย
ถ้าห่วงแค่คนเดียวจะอยู่กันได้ไง
เออแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงฮะ
เหรอ
ก็ถูก
ครับ
อยากเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอถ้าเราอยากเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวก็ต้องดูแลให้ได้ทุกคนสิรู้ไหม
ครับ
อืม
ไปเถอะแซม
เอารีบไปไหนอ่ะ
อืมอยู่ต่อก็ได้
อยู่คุยกันก่อนสิ
เอออยู่คุยกันก่อนสิมาคุยตรงนี้เดี๋ยวรถชน
เออ ไป
คุยตรงนี้ไม่ได้คุยในห้องก็ได้นะสามคน
อืม
อืมไปไหมฮะ
อะไรนะคุยตรงนี้ดีกว่า
แต่ถ้าไม่ว่ากันก็ก็ไปแจมด้วยก็ได้นะครับเผื่อไม่รู้
แซมอยู่คนละห้องอะดีแล้ว
อ่ะ
ไปไหมคุยตรงนี้มันเมื่อยขาว่ะไปคุยที่ห้องกันดีกว่า
นอนคุยไหมถ้ายืนคุยเบื่อแล้ว
อืม เออ
อย่าเลยคุยตรงเนี้ยแหละ
โถพ่อซับพ่อสุภาพบุรุษ จุฑาเทพ
เอา
<laughs> อยากคิดอะไรอ่ะ
ก็จริงอ่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่ที่คบมาเคยพาเข้าห้องไหมอะ
ใคร
ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้สั่งครับ
เคยพาใครเข้าห้อง
ก็พาเราไง
แต่เราก็เคยได้เสียกันแล้วนะลืมเหรอ
อุ้ย
ตลก
ตอนเธอเมาอ่ะเธอลืมมาสิ เมื่อวานเขาอ้วกด้วยอ่ะ
ก็ดูแลตัวเองพักพักผ่อนเยอะ
เขาท้องแน่เลยอ่ะ เขาว่าเขาท้องนะ
ๆใช่เหรอ ท้องกับใครอ่ะ
โอ้โห
ท้องกับมึงอ่ะ
<chuckles>
พี่ผมมาเกิดมามีกรรมครับจริงๆตัวดำแต่เสือกหล่อ
ถ้าเล็กก็ไม่เอาหรอกนะ
หล่อและเล็ก
อืมหล่อหล่อแต่เล็กก็ไม่เอาก็ไม่เอานะ
ครับ ทำไมกูรู้สึกว่ากูพูดเหี้ยอะไรกูโดนหมดเลยวะ กูอยู่เงียบๆเลย
อืมเราเป็นเพื่อนกันก็ดีนะเนี่ย จริงไหมน้ำผึ้ง
ใช่เหรอบุญเรืองบุญเรืองจะเป็นเพื่อนกับซาร่าเหรอ
นี่ไงก็ก็ดีเลยออกทำอะไรไม่ดีมาแล้วก็ตักเตือนกันคุยกัน
ใช่ไหม
ตรงๆใช่ไม่ต้องมีอะไรปิดบัง
เออ
ก็ดีออกเนาะ
จะได้ไม่ต้องแบบว่ามีแบบ เส้นอะไรมากั้นด้วยเนาะ
อืม
เอาไหมสามคนเนี่ย
อืมสามคนเพื่อนรักเอาไหม
เอาไหมบุญเรือง ตอบสิคิดนาน
เอออย่าคิด
ครับ
พี่แซม
นานสิอย่าสตันสิ
ว่า
เมื่อวานพี่มืดไปตกปลาหรือเปล่า
ทำไมถามไปทำไม
หนูถามเฉยๆ
ถามเพื่อ ถามไปเพื่อ
เอาความจริงเดี๋ยวพี่พรมา
ความจริงเว้ยแซม
มันไม่ได้ตก
ไม่ได้ตกเฮียอะไรอ่ะกูก็ไปกับมึงอยู่เพื่อน
ไหนเห็นไหม
มึงออกก่อน
ไม่เมื่อวานหนูไปเจอพี่บุญเรืองกับพี่แซมแต่หนูไม่เห็นพี่มืด
โอ้โห
ไม่มึงฟังกูเอ้ยพี่ <laughs> น้องฟังพี่
ไอแซมพูดไป
น้องฟังพี่
พูดไปเว้ย
หนูฟัง
พี่เรืองใช่พี่เรืองไม่อยู่ตอนนั้น
เออ
อันนี้คือเรื่องเรื่องนี้ครับ
แล้วพี่มืดอ่ะพี่มืดก็ไม่อยู่
พี่มืดไปกับ ไม่ฟังดิ นี่ไม่ฟังนี่เราจะตัด
หนูขอความจริงพี่พี่แซมมา
ก็ขอ
พูดพูดความจริงเลยเว้ย
นี่พี่แซมมานี่พี่แซมมานี่พี่แซมมานี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยก่อน
ไม่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ไม่พี่พี่มืดอยู่ตรงนั้นแหละ
ไอแซมกูไปก็บอกไปเว้ยกูไปก็บอกไปเว้ย
พี่มืด หนูให้ส่วนแบ่งถ้าพี่พูดว่าพี่พี่มืดไม่ได้ไป
อ่า เท่าไหร่
พี่มืดให้หมื่นหนึ่งหนูให้พี่ห้าพันนะคนครึ่งเลย
พี่มืดหมื่นหนึ่งรู้เรื่องนะ
อะไร
หมื่นหนึ่ง
เขาจะให้มึงแค่ห้าพันคิดดูดิจะให้ค่าอะไร
แล้วพี่ให้ผมเท่าไหร่
กู
ก็พูดความจริงอ่ะถ้ามึงพูดความจริงกูว่าจะให้ค่าขนมแบบหกพันเว้ยถ้ามึงพูดความจริงอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้คือ
อ๋อ แต่หนูมีกันสามคนถ้าได้จากพี่มืดพี่พรดูพี่แซมจะเข้าข้างพี่มืด
พี่ไม่ได้เข้าข้างแต่ฟัง
เออ
ฟังอันนี้คือเรื่องจริง ยิ่งกว่าเรื่องจริงผ่านจอ
ใครไม่เอากูเอาไอ้เมื่อไม่ได้ไป
ไปเว้ย
มึงได้หกพันกับมึงได้หมื่นหนึ่ง
ไอเรืองไม่อยู่ตอนนั้นไอเรืองไม่อยู่
มึงได้หกพันกับมึงได้หมื่นหนึ่งมึงจะ
ที่เราไปกันก่อนเนี่ยไอแซม
หมื่นหนึ่งเหรอวะ
เลือกหกพันเหรอวะ
ถ้าถ้าพี่มืดไม่ไปทุกคนได้หมื่นหนึ่ง
เออ ใช่พี่มืดบอกว่าถ้ากูไม่ไปตกปลา
แล้วถ้าไม่ให้อ่ะ แล้วถ้าไม่ให้อ่ะ
แล้วมึงคิดว่ามึงฝั่งเขาแล้วเขาจะให้ปะ อ่ะกูถามหน่อยถ้าเขาไม่ให้อ่ะ
อันนี้ก็จริงเป็นหนี้
ไอแซม
โอ้ยไอ้เหี้ยปก
อยู่ด้วยมึง
มีฝั่งหนูมีหนูพี่พรพี่โชว์
ป้องกันดีนะไอ้สัตว์พรไอ้เหี้ย
เออพี่เรื่องเอาดิ
ไอ้เหี้ย
เออไอสัตว์คุยอย่าให้ด่านะไอผู้หญิงที่แรกก็ยังไม่จบนะไอพร
ไอ้เหี้ย
อย่าให้เหลาอย่าให้เหลา
กูปกป้องใครวะเมื่อกี้กูก็ด่าพี่มืดอยู่
ไป
เข้าข้างผู้หญิงไอ้สัตว์
เออ มึงเนี่ยตัวดีเลย
พี่เรื่องผมขอพี่
เอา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 
พี่เรื่องขอพี่เรื่องผมขอ
พี่ อย่ามาว่าพี่พรได้ไหม
โอ้โห ปกป้องกันดี
พี่เรื่องผมขอพี่เรื่องพี่เรื่องไม่เอาพี่
ทุย
ไปไหมแซมเราเราไปตกปลาคือตกเว้ยปะ
แค้นแหละ
มึงเลิกตอแหลเถอะมืดกูขอแล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราพี่โชว์มาเดี๋ยวพี่รู้กัน
สายอย่างเดียวอ่ะคือพี่เรืองมันอยู่ฝั่งใครวะ
กูอยู่ฝั่งฝั่งไหนได้เปรียบกูอยู่ฝั่งนั้นอะ
ฝั่งหนูหนูบอกแค่นี้
ชั่วจริง
ไม่งั้นกูตายนานแล้วเหรอ
อืม
แล้ว
ยังไงก็จะจะไม่กลับไปอ่ะ
พี่มืดพี่มืดมานี่พี่มืด
แล้วพี่ลอยอ่ะ
พี่ลอยเขาก็ต้องอยู่แหละตามหน้าที่เขาเขาออกไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อ่า ถ้าเขาไม่ออกแล้วก็
หกพัน
ไม่ต้องทอนน้อง
โชว์ขาดสมไปตัวนี่
มันเป็นหน้าที่ของเราที่ที่มันเป็นงาน